คน เอาลูกหมูมาเพิ่มนะบวช นี่เกิดแล้วทุกคนเกิดแล้วแปดตัวทุกคน บัวาสิเข้ากันหรือบ่นี่ จะให้ลูกหมูสองตัวที่รอดนี่ แล้วเขามากินนมแม่เนาะ เด้อลูกเอ้ย นี่ หมูว่าสิกินหรือบ่โอ้บ่กล้าเข้ากินโอ้โอ้เช็ดเช็ดเช็ด บ่กล้าบ่กล้าทุกคนนี่ออกมาคืนทุกคนนี่ บ่กล้าไปกินเครื่องลึงกินนมน้ำสาวสีเลยเนาะ นี่เด้ๆอ่ะๆโอ้ยมีแต่อ้วนๆทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันก็มาอ้วนแท้เอ้ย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 ทุกคน อืม ยังลูกยังลูก ไปไปไปกินแม่ไป ไปหาแม่ไปลูกไป นี่ ไหวทุกคน บ่เข้าไปทุกคน อยู่น้ำสาวสีแต่กักบัดนี้เนาะ อืม คือว่าใส่กินนมแม่นะทุกคนหั่น ออกลูกแปดตัวเด้อนางดำได้ลูกอีกแล้วนางดำเกิดลูกแปดตัวทุกคน นี่ เจ้าของนอนอักลากเมื่อวานนี้ยินอยู่คือว่าที่มันออกใหม่ๆนี่แฮยังพันออกแต่คออยู่ อ๋อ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  เนาะทุกคนเนาะนี่นี่ เกิดลูกแปดโตทุกคนนี่ ตัวขาวจักโตตัวขาวสามโต สองสี่หก แปดเก้าเก้าโตทุกคนมันเป็นแปดเด้อสองสี่ หกแปดเก้า เกิดลูกเก้าโตทุกคน นักเลงนมพุ่นบ่ยอมกินนมแม่เด้อ นักเลงนมพุ่นบ่ยอมกินนมแม่ทุกคน นักเลงนมพุ่นแล้วนี่พวกนี้เป็นนักเลงนมพุ่นแหละ บ่ยอมกินนมเนาะอยากกินนมน้ำสาวสีโอ้ย กินนมแม่ติลูก ดำใหญ่เกิดลูกแปดโตเออเก้าโตทุกคน ผลเหี่ยวแตกทุกคน สิเอามาปล่อยตอนช่วงนางดำนอนเนาะ บ่ฮู้ว่าสิดูดหรือบ่ทุกคน เก้าโตเด้อทุกคนเด้อ กำลังเป็นตาแพงอุรุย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  อืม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  บ่กล้าทุกคนโอ้ยแต่อีต้น กินนมพุ่นแหละ บ่กล้ากินนมแม่แหละทุกคนกินนมพุ่นเอา เอ้ย มาจวดมาเจียดมาจวดมาเจียด อืม มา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  ขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมจ้ะขอบพระคุณหลายๆเด้อสิลองให้กินแต่ละมื้อนะสิลองเอามาปล่อยใส่โนะลูกนมแม่นี่เนาะบ่ว่าสิดูดหรือบ่ธรรมดาก็ดูดนะตอนนั้นยังดูดเนาะ เนาะทุกคนเนาะเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  แต่แพงทุกคนขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า